ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา
นายสุชาทิตบุญประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวียงหวาย วุฒิการศึกษาสูงสุดศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเวียงหวาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านเวียงหวาย ตำบลเมงราย อำเภอพญาเมงราย จังหวัดเชียงราย ชุมชนในเขตบริการมีสามหมู่บ้านคือ บ้านเวียงหวาย บ้านศรีสะอาด และบ้านเวียงศัก โรงเรียนบ้านเวียงหวาย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบ คน โดยโรงเรียนบ้านเวียงหวายเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเวียงหวายมีบุคลากรทั้งหมด สิบสอง ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนหนึ่งท่าน ข้าราชการครูจำนวนเจ็ดท่าน ครูอัตราจ้างจำนวนสามท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวนหนึ่งท่าน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านเวียงหวาย จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถตามหลักสูตรมีสุขภาพกายจิตใจที่ดีและมีนิสัยใฝ่เรียนรู้มีคุณธรรมอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต พันธกิจและเป้าหมายของโรงเรียนบ้านเวียงหวายมีความสอดคล้องกัน เพื่อการบริหารการจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านเวียงหวายให้มีคุณภาพ กลยุทธ์สถานศึกษาประกอบไปด้วยสี่กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่หนึ่งด้านคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่สองด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการและความปลอดภัย กลยุทธ์ที่สามด้านคุณภาพครูและบุคลากร และกลยุทธ์ที่สี่สังคมแห่งการเรียนรู้ โมเดลการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านเวียงหวายอย่างมีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการบริหาร พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนความสำเร็จตามเป้าหมาย ดับเบิลยู Will หมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ I Innovation หมายถึงนวัตกรรมการสอนที่สอดคล้องกับบริบท A Activities หมายถึงการจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆที่หลากหลายและสร้างสรรค์ N Network หมายถึงการสร้างเครือข่ายในการมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆ G Go หมายถึงการร่วมกันกำหนดเป้าหมายและวางแผนในการบริหารสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ W Work on Tech หมายถึงการสร้างสรรค์ผลงานโดยใช้เทคโนโลยี A Assessment หมายถึงการตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน I Initiative หมายถึงความคิดริเริ่มใหม่ๆที่ดี โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านเวียงหวาย
ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านเวียงหวาย มีการวางแผนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน วางแผนตามนโยบายทุกระดับกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เลือกสื่อการเรียนรู้แหล่งการเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ นำผลไปปรับปรุงและสร้างสื่อนวัตกรรมที่หลากหลายโดยมีการนิเทศติดตามและส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นอย่างดี โดยมีการจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่ายตามกฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้านเช่นกิจกรรมสภานักเรียนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมการบำเพ็ญประโยชน์ พร้อมทั้งการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเป็นมาตรฐานเดียวกัน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเยี่ยมบ้าน สนับสนุนการศึกษาและให้โอกาสแก่ผู้เรียนอย่างเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านเวียงหวายมีกรอบภารกิจและกลยุทธ์การบริหารขององค์กร แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ซึ่งมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายผู้บริหารครู กรรมการสถานศึกษาชุมชนและผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาและผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านเวียงหวายสร้างกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับอำเภอพญาเม็งราย กลุ่มโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนพญาเม็งรายสถาบันเครือข่ายการศึกษาองค์กรภาครัฐเอกชนจัดการพัฒนาการศึกษาร่วมกัน โดยมีการสนับสนุนจากชุมชนเป็นอย่างดีทั้งงบประมาณแรงงานศิษย์เก่าเป็นประจำ ทางโรงเรียนยังจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการประสานงานกับชุมชนในทุกๆด้านทั้งระบบออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ อีเมล เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทั้งทางด้านภาษาการสื่อสารเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เพื่อนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยกระบวนการ พี แอล ซี ในระบบอย่างชัดเจน ตอนที่สอง ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การส่งเสริมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีความตระหนักและสร้างวินัยและความจงรักภักดี ส่งเสริมการอบรมกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมวันสำคัญและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน โรงเรียนมีการใช้หลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ โดยมีการประเมินการใช้หลักสูตรและการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยอยู่เสมอ การเสริมสร้างทักษะอาชีพ การเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน อีกทั้งทางโรงเรียนมีการส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ในโรงเรียน ส่งเสริมการอ่านในโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สร้างแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งบริเวณโรงเรียน ห้องสมุดห้องเรียนและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน้าเสาธง เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และอ่านคล่องเขียนคล่อง การจัดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ทางสถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้นอกสถานที่เช่นการทัศนศึกษาสถานที่ต่างๆ ในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ เช่นการวาดภาพกราฟิกและการวาดการ์ตูนเรื่องสั้น การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนทุกปี โดยเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางและส่งเสริมกิจกรรมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยโรงเรียนส่งเสริมและมีการเสริมแรงให้นักเรียนพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน โรงเรียนสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา สร้างความตระหนักของความปลอดภัยโดยการจัดสภาพบริเวณโรงเรียนอย่างปลอดภัย และสร้างแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษาโดยเน้นนักเรียนครูชุมชนและเครือข่ายความปลอดภัยของโรงเรียน ตอนที่สาม ผลงานดีเด่นหรือรางวัลที่ได้รับ
โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับอนุบาลต่อยอดระดับประถมศึกษา การส่งเสริมกิจกรรมและทักษะที่เป็นกระบวนการให้กับนักเรียน
ระวังโดนตาลูก
โครงการ Eco School โรงเรียนบ้านเวียงหวาย ได้เข้าร่วมโครงการ Eco School โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโรงเรียนมีการพัฒนาทั้งระบบ เพื่อสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ให้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ ตระหนักต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม ระดับโรงเรียน Eco School มี สาม ระดับคือ ระดับต้น ระดับกลาง และระดับสูง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลโรงเรียน Eco School ระดับต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้ต่อยอดเข้าโครงการ Eco School ระดับกลางเพื่อพัฒนาครูและนักเรียนต่อไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog ภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย
ปีธิดาขาวฟองวันนี้จะนำเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ คำ S A L M O N คำอ่านแซลมอน คำแปลแซลมอน ประโยค I like to eat salmon ฉันชอบกินแซลมอน
My name is มันชามีกอง What do you like to eat? ภูเขาค่ะ ฉันชอบกินทูน่า Very good มากเลยค่ะ What do you like to eat? มะปรางค่ะ
I like อะไรลูก โอ
ฉันชอบกินปู Very good ค่ะ Big big hand.
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังค่ะ